มาที่เจ้าของที่นาก็แสดงความกังวลนะครับว่าจะเกิดความวุ่นวายและก็ไม่สามารถทำนาได้หลังจากที่มีชาวบ้านที่ทราบข่าวพบพระเครื่องดินเผานาดูนต่างพากันมาขุดค้นจำนวนมากล่าสุดชาวนาเจ้าของที่ดินหลายแห่งก็ติดป้ายประกาศห้ามเข้าในที่ดินส่วนบุคคลแล้วนะครับ ชาวบ้านหลายร้อยคนที่ทราบข่าวการขุดค้นพบพระดินเผาในพื้นที่บ้านนาหาดหมู่ที่ 3 ตำบลพระธาตุอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุต่างเดินทางมาพร้อมกับอุปกรณ์เช่นเสียมจอบและเครื่องมือขุดดินลงมือขุดค้นบริเวณทุ่งนาและในห้วยวังยางโดยหวังว่าจะโชคดีพบพระเครื่องนำกลับไปบูชาให้กับลูกหลานได้ชื่นชมและเป็นสิริมงคลกับตนเอง ขณะที่ผู้แสวงหาบางส่วนนอกจากจะนำไปเก็บไว้บูชาแล้วยังหวังนำกลับไปให้คนอื่นได้เช่าบูชาเพื่อหารายได้ปลดหนี้สินทำให้แปลงนาที่ยังไม่ได้เริ่มเพาะปลูกข้าวและที่เริ่มทำการเพาะปลูกข้าวแล้วมีร่องรอยของการขุดเป็นหลุมเป็นบ่อไปทั่วบริเวณ จนเจ้าของที่นาต้องติดป้ายประกาศห้ามเข้ามาขุดค้นในที่ดินส่วนบุคคลเนื่องจากถึงฤดูการทำนาแล้วและเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายหากประชาชนเดินทางจากทั่วประเทศเดินทางมากันมากขึ้นเหมือนกับในยุคที่มีการขุดพบพระกรุนาดูนเมื่อปี 2522 โดยนายสุพันธ์ พานิชสิริสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุได้เปิดเผยว่าประชาชนจำนวนมากที่เดินทางมาขุดค้นในรอบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้พบพระเครื่องเนื้อดินเผาจากการขุดลอกห้วยวังยางห่างกันไม่ไกลมากนักจากการขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุจากนั้นก็เริ่มมีชาวบ้านที่ทราบข่าวเริ่มมาทำการขุดค้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก็เริ่มกระจายจุดขุดค้นไปตามพื้นที่ทำนาข้าวในรัศมีหลายร้อยเมตรโดยเชื่อว่าบริเวณนี้ยังมีกรุพระหรือว่าพระเครื่องดินเผากระจัดกระจายอยู่ใต้ผืนดินอีกจำนวนมากและบางจุดอาจเป็นเตาเผาหรือสถานที่ผลิตในสมัยโบราณด้วย
หลังจากห้วยมันตื้นเขินใช่ไหม จะมีการขุดลอก ยกระดับเอาดินขึ้นเพื่อไม่ให้ห้วยตื้นเขินทีนี้ก็เจอพระ ทีนี้ก็ดังมาเรื่อยๆเลยคนก็เลยขุดไปเรื่อยเรื่อยๆแล้วก็เคยเจอนะครับ
เรื่อยๆ การจุดการขุดนี่เริ่มกระจัดกระจายหรือเปล่าครับหลังจาก
กระจัดกระจายครับไม่ใช่เป็นกลุ่ม
ไป โซนไหนบ้างครับ
อยู่ส่วนมากอยู่ในห้วย
<laughs> นายสวัยพิชัยช่วงซึ่งเริ่มขุดค้นหาพระเครื่องดินเผาในที่ดินของตนเองเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาและได้พระเครื่องดินเผาจำนวนหนึ่งบอกว่าได้อธิษฐานว่าต้องการได้พระเครื่องดินเผาไปบูชาและหากมีรายได้ส่วนหนึ่งจากการแบ่งเช่าบูชาก็จะนำไปปลดหนี้สินและตอนนี้ก็ได้หยุดขุดค้นเพราะได้ตามที่ปรารถนาแล้วแต่ชาวบ้านที่ทราบข่าวยังพากันมาค้นหากันเป็นจำนวนมากทำให้ขาดความเป็นส่วนตัวเกิดความกังวลว่าจะมีความวุ่นวายหากมีประชาชนเดินทางมากันมากขึ้นอีกจึงได้นำป้ายประกาศห้ามลงขุดค้นในที่ดินส่วนบุคคลเหมือนกับเพื่อนชาวนารายอื่นๆโดยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเพราะชอบความสงบและต้องใช้ที่ดินในการทำมาหากิน
แต่ว่าพี่น้องเขามันชุลมุนกัน
อืม
เลยถมไว้ก่อนนะ
อืม
ถมไว้ก่อนบัดนี้ก็
อันนี้คือถมไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับถมไว้แล้วก็หาพี่น้องเพิ่นบ่ยอมบัดนี้เพิ่นเห็นพระแล้วเพิ่นก็อยากได้นำครับบัดนี้ก็ได้ขึ้นมาก็บ่หลายดอกได้พอได้มาบูชาได้พอมาปลดหนี้ผมนี่ล่ะ
แต่พี่ได้อยู่ อืม พอคนรู้ก็มาเยอะ
ครับ บัดนี้ว่า พี่น้องเพิ่นบ่ยอมว่าเฮ็ดจังไดเขาก็สิขุดอยู่แล้วเขาสิเอาอย่างเดียวแหมครับ
อืม
เขาก็ห้ามบ่ได้แล้วนะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ว่ามันสิเป็นการชุลมุนเกินไปแล้วก็เลย ปล่อยเลยแหมครับ
นั่นนะ
ปล่อยให้ขุดซื่อๆเลย แต่ว่าความเสียหายก็เป็นอยู่กับผมนี่ล่ะ
ผู้แสวงหาพระเครื่องดินเผาคนหนึ่งจากอำเภอยางศรีสุราษฎร์บอกว่าเดินทางมาขุดค้นโดยค้างแรมหลายวันและตอนนี้ได้พระเครื่องดินเผา2 องค์สมดังใจที่ต้องเก็บไว้บูชาและนำกลับไปให้ญาติพี่น้องลูกหลานดูจึงตัดสินใจเดินทางกลับในวันนี้เพราะเจ้าของที่ดินทุกแห่งก็ติดป้ายประกาศห้ามเข้าไปขุดค้นแล้วหากไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดตามกฎหมายเพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเจ้าของที่ดินเขา
นี่ก็ได้วันเสาร์ครับได้ที่กอไผ่นู่นนะครับนี่
เข้าไปเข้าไป
อันนี้ก็เรียกนาคปกอันนี้พระแผง12 องค์ครับ
ไป
เอาไปบูชาครับผม
ครับ
ให้ลูกให้หลานไปครับ
ครับ
ก็เอามาเผื่อคนที่ไม่เห็นไม่เคยเจอใช่ไหมครับก็เอามาให้ คนแก่คนเฒ่าดูบ้างให้พี่น้องดูบ้างครับผม
แล้วยังคิดจะอยู่ต่อหาต่อไหมครับ
ก็คงอีกสักพักก็คงจะกลับแล้วล่ะครับเพราะว่าพาหลานมาดูครับผมพาหลานไม่เคยเห็น